ตั้มเซอร์ไพรส์บุ๋มในร้องข้ามกำแพง เรียกว่ากลายเป็นทนายที่เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงของประเทศไทยมากๆสำหรับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดที่เขามักจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือในคดีต่างๆเพื่อหาความเป็นธรรมให้กับลูกความอยู่เสมอจนเรียกได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในทนายที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ล่าสุดทางด้านของทนายตั้มได้ถูกเชิญไปให้ร่วมในรายการดังและได้เผยความรู้สึกหลังออกรายการร้องข้ามกำแพงระบุว่าไปออกรายการร้องข้ามกำแพงมาครับตื่นเต้นมากไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยต้องเก็บความลับทั้งกับเพื่อนสนิทแทบไม่บอกใครเลยกลัวเขาหลุดกันคันปากยิบยิบตอนพิธีกรปั่นคุณบุ๋มผมขำตัวโยนแต่ก็ต้องนิ่งๆไว้เป็นประสบการณ์ที่สนุกดีครับใครได้ดูกันแล้วบ้างมาเมาส์กันนะซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องคอมเมนต์ของชาวเน็ตหลังจากที่ได้ดูเทปดังกล่าวไปแล้วบอกเลยว่าทนายตั้มนั้นเจอคอมเมนต์ถล่มทลายมากๆเพราะมีแต่คนเข้ามาพูดถึงทนายหลายคนชมว่าทนายตั้มนั้นร้องเพลงได้เพราะมากๆแถมยังหล่อมากอีกด้วยบางคนติดตามมานานก็เพิ่งจะรู้ว่าทนายตั้มนั้นร้องเพลงได้ตัวอย่างคอมเมนต์เช่นทนายตั้มและคุณบุ๋มน่ารักและเสียงเพราะมากค่ะชอบมากค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตามมาดูทนายตั้มไม่คิดว่าจะร้องเพลงได้เต็มสิบค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไปไกลจริงๆรายการนี้ที่สุดจริงๆค่ะชอบทนายตั้มนะคะหล่อมากค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าครั้งแรกที่ได้เห็นพี่ทนายตั้มร้องเพลงดูวนๆไปเลยเซอร์ไพรส์ตัว เอส ล้านตัวไปกับคุณแม่บุ๋มแม่ลูกคอสุดยอดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าว้าวมากทนายตั้มคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทนายตั้มร้องเพลงเพราะมากชอบมากเลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ